สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วยและหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลยเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ คลิปนี้คลิปก่อนว่ากันไปด้วยเรื่องนะคะของขวัญที่บ้านเดี่ยวน้องออมเตรียมให้กับน้องออมไปแล้วใช่ไหม นะแล้วก็เป็นไปตามคาดค่ะบ้านเดี่ยวพี่หลิง2บ้านที่จีนบ้านหลักๆนะ2บ้านที่จีนเพิ่งจะเอามาบอกกันวันนี้เลยนะคะก่อนงานเริ่มไม่นานไล่เรียงกันไปเดี๋ยวจะมาไล่เรียงกันไปยังโอ้โหอหอที่แปลว่าโอ้โหอยู่เลยค่ะเดี๋ยวมาไล่เรียงกันไปนะคะเอาล่ะก่อนจะไปกันยาวๆนะขออนุญาตตรงนี้เลยละกันค่ะท่านไหนที่มีความต้องการช้อปปิ้งอยู่แล้วแบบเอ้ยอันนี้น้ำตาลฉันหมดน้ำปลาฉันหมดอะไรใดๆผ้าปูที่นอนฉีกขาดพอดีอะไรอย่างเงี้ยไปซื้อได้เลยนะ Haus64 คนกากีนังคนกันเองนะคะด้อมม่วงเหมือนกันไปได้นะไปช่วยกันตำได้เด้อผ่านทางช่อง ATube ก็ได้เนาะใครดูเวอร์ชั่นคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กอะค่ะมันจะอยู่ตรงมุมซ้ายล่างจอจะมีคำว่าคลิกดูผลิตภัณฑ์โนก็คลิกเข้าไปเลยส่วนท่านไหนดูเวอร์ชันมือถือก็จะอยู่ใต้ล่างคลิป A เองนะคะมันจะมีคำว่า more MORE หรือว่าเพิ่มเติมคลิกเข้าไปปุ๊บก็จะเจอสินค้าที่ A เลือกสรรมาให้ปั๊บหลังจากนั้นท่านก็ไปเลือกสรรหาสินค้าที่ท่านต้องการได้เลยง่ายๆแค่เพียง1จิ้มของท่านเท่านั้นเองค่ะเอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะจ๊ะไล่เรียงกันไปทีละบ้านก่อนละกันโนบ้านเดี๋ยวพี่หลิง2บ้านที่สำคัญนะคะที่เราได้ยินกันนะ รู้จักกันดีก็คือบ้านบีบีอูดอ่ะบีบีอูดเตรียมอะไรบ้างไหน เดี๋ยวนะ ค่อยๆไล่เรียงกันไป บ้านบีบีอูดงานนี้ก็ไม่น้อยหน้าใครลูกฉันต้องไม่น้อยหน้าใครอันนี้คือคำพูดของเอเองนะ <laughs> เขาเคยใช้คำนี้มาก่อนตั้งแต่แรกๆแล้วแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้พูดอย่างนี้แล้วเขาบอกว่างาน support นะคะในโอกาสที่ Only You เปิดซีรีส์มา ในส่วนของดอกไม้เงินมาก่อนเลยจ้า โครงกรต้องมานะจ๊ะ <laughs> อันนี้คือเอกลักษณ์ของบ้านเดี่ยวพี่หลิงที่จีนค่ะโครงกลอนต้องมาจ้าโครงสี่สุภาพใช่เหรอเอกลอนไฮกุไม่ใช่ โครงกลอนของเขาอ่ะมันจะมีความหมายลึกซึ้งเขาบอกว่า คุณคือเพชรที่เปล่งประกายภายใต้ดวงอาทิตย์ ทุกบทบาทที่หลิงหลิงเล่นสะท้อนถึงความเจิดจรัสในตัวเองซึ่งส่องแสงและเงาผสานกัน นะ ตะวันเดินเข้ามาพร้อมกับความสง่างามอย่างเงียบสงบ สายตาที่อ่อนโยนแต่มีหัวใจที่แน่วแน่ก้าวไปทีละก้าวอย่างสงบและไม่หวั่นไหว Part นี้เขาแบ่งเป็น part นะ พวก Money Flower อะไรอย่างเงี้ยของเขาแบ่งเป็น part แรกเอาไปเลยจ้า หน่อๆ 240,000 บาทไทย 240,000 บาทไทยตีเป็นเงินหยวนจ้ะเขาตีให้ด้วยประมาณ 53,333 หยวน 240,000 ตีเป็นเงินไทยนะเขาบอกอันนี้ยังไม่รวมแบบว่าต้นทุนการผลิตแล้วก็คำนวณจาก exchange rate ที่ 1 หยวนแลกได้ 4.5 บาทตอนนี้ exchange rate อย่างนี้นะ 4.5 บาทแลกได้ 1 หยวน มาร่วมเขาดาวไปกับตะวันด้วยกันเมื่อซีรีส์ใหม่ของคุณเริ่มต้นขึ้นเราขอให้คุณโชคดีในทุกสิ่งอย่างขอให้ความพยายามทุกประการได้รับผลตอบแทนและขอให้แสงสว่างทุกดวงที่คุณส่องออกมาสะท้อนเสียงของตัวเองด้วย คุณได้เริ่มต้นเรื่องราวต่อหน้าเลนแล้ว และในแสงเรืองรองนั้นหัวใจของเราเบ่งบานอย่างเงียบๆขอให้แสงสว่างของคุณแผ่ซ่านลึกเข้าไปในจิตวิญญาณขอให้ความรักที่คุณมอบให้กลับคืนไปที่ตัวคุณเป็น10 10เท่านั่นนะคะอันนี้จากบ้านเบบีจูค่ะ ไหน มันจะเป็นเขาทำเป็นรูป ช่อเงินอย่างนี้นะคะมีหลายช่อเลยเขาจะทำอย่างเงี้ย 7,500 ช่อละ 7,500 บาท 7,500 บาทเอก็ลองเอาไปหาร 240,000 ได้ตก32 ช่อได้ป่ะ เพราะฉะนั้นใครอยู่หน้างานคุณนะใครก็ได้มา confirm หน่อยใช่ไหมเห็นรูปลักษณ์อย่างเงี้ยเยอะแยะเลยใช่ไหม เอลองเอาไปหารแล้วเนี่ย 240,000 หารช่อละ 7,500 ตก32 ช่อได้เอว่าได้นะคะสวยนะคะพี่หลิงชอบสีฟ้าใช่ไหมทำเอาเอเข้าใจผิดว่าพี่หลิงเกิดวันศุกร์บ่ใช่พี่หลิงไม่ได้คำนึงถึงวันเกิดต้องสีฟ้าอะไรเลยเอพี่หลิงเขาชอบสีฟ้าไปอย่างนั้นแหละแต่จริงๆพี่หลิงเกิดวันพฤหัสใช่ป่ะวันพฤหัสนี่คือวันดีวันมงคลเลยนะวันครูเลยนะใช่ไหมแต่จริงๆวันพฤหัสนี่ตรงกับสีส้มใช่ไหม แต่ว่าเรื่องความเชื่อของสีในแต่ละวันของคนไทยคนประเทศอื่นเขาไม่ได้รู้ไปกับเราด้วยนะเขาบอกหรอ คนไทยมีความเชื่ออย่างนี้ด้วยหรอไม่รู้นะจากประสบการณ์ส่วนตัวของเอที่รู้จักกับคนต่างชาติเขาก็งงเลยอ๋อวันจันทร์สีเหลืองอังคารสีชมพูพุธสีเขียวพฤหัสสีส้มศุกร์สีฟ้าเสาร์สีม่วงแดงสี วันอาทิตย์สีแดงหรอ คนไทยมีความเชื่ออย่างนี้ด้วยหรอ นะคะสายมูนี่ต้องถามเราค่ะเราเด่นเราเลิศเอก็เลยนึกว่าพี่หลิงเกิดสีฟ้าไม่ no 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 พี่หลิงไม่รู้เรื่องสีประจำวันเกิดหรอกเอใช่ไหมทำเอาเอเข้าใจผิด <laughs> พี่หลิงก็บอกว่าพี่หลิงชอบสีฟ้านะจ๊ะอ่ะมาดู part 2ของบ้านบีบีอูดกันบ้านบีบีอูดให้นี้ อันนี้เป็นกำแพงเงินจริงจังแล้วนะไหนกำแพงเงินเขียนว่าอะไร กำแพงเงินไหนดูโครงการเดียวกันไหมอ๋อใช้โครงการเดียวกันค่ะแต่ว่าจำนวนเงินของ กำแพงเงินอันนี้นะคะจะเป็น 293,900 บาท เขาบอกมันจะมีกำแพงตรงกลางแล้วก็กำแพงขนาบข้างซ้ายขวาด้วย นะเป็นรวมเป็นเงินอันเนี้ย 293,900 บาทตีเป็นเงินหยวน 65,166 หยวนนะจ๊ะแล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนกี่หยวนกี่หยวนก็ว่าไป ไหน มาดูดีเทลกันหน่อย เดี๋ยวนะ นี่อันนี้นะเป็นท่า action ของพี่หลิงท่าต่างๆพี่หลิงคงชอบเนอะอุตส่าห์ใช่ไหมทุ่มทุนลงทุนลงแรงไป เขาบอกว่าในกำแพงกลางอันเนี้ย ใช้เงินมูลค่า 142,800 บาทอันนี้แค่กำแพงกลางกำแพงเดียวนะ 140,000 แล้วเขาบอกมันยังมีกำแพงซ้ายขวาอีกด้วยเนี่ยค่ะเป็น action อิริยาบถพี่ตะวันในรูปแบบต่างๆนะพอรวมเข้ากับกำแพงเงินซ้ายขวานะอีก 151,100 บาทรวมกันกำแพงกลางกำแพงซ้ายขวาก็คือกำแพงเงินรวมทั้งสิ้น 293,900 บาทอันนี้คือในส่วนของบ้าน BB Wood ค่ะ เพราะฉะนั้นเอก็เลยรวมเลยนะในส่วนของ Money Flower Support นะคะ Money Flower Support ของบ้าน BB Wood นะในเรื่องของแค่ในเรื่องของเงินนะกำแพงเงินช่อดอกไม้เงินอะไรอย่างเงี้ยบ้าน BB Wood Support พี่หลิงไป 533,000 บาท 533,000 บาทค่ะเย้ นะคะคนเข้าไปขอบคุณกันใหญ่ BB Wood ขอบคุณนะเธออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะอันนี้แค่ในส่วนของเงินค่ะอาหารก็ต้องมานะจ๊ะนี่อาหารเขามาเป็นแบบนี้จ้ะเธอ น่ารักเนาะเขาบอกเขาทำในสไตล์ชินจังอ่ะกับอุดอูดปีหมูพี่หลิงใช่ไหม เขาบอกว่า Food Support ประจำวันนี้มาถึงหน้างานแล้วจ้า เป็นการดีไซน์เล็กๆน่ารักน่ารักนะคะเป็นชุดชินจังจอมแก่นนั่นที่ปรับแต่งเป็นพิเศษถ้าคุณเห็นจริงๆชินจังมีไฝด้วยเด้อคิ้วหนาคิ้วอะไรนะ อะไรนะคิ้วปลิงใช่ไหม คิ้วปลิงนะคะแล้วมีไฝด้วยนี่ชินจังถูกปรับแต่งมาแล้วแล้วก็ยังมีชุดอาหารทะเลพี่หลิงชอบอะเนาะเขารู้เนาะรู้สึกงานที่แล้วบวงสรวงอะล่าสุดก็เตรียมชุดอาหารทะเลให้เป็นเซตกล่องใหญ่ๆเลยพี่หลิงถือไม่ปล่อย นะ ถ้าใครได้เห็นน่ะ แล้วก็จะมีชุดข้าวผัดปูด้วยที่จัดทำสั่งตรงมาจากตลาดปลาชินเซ็นทุกอย่างดูหน้า yummy yummy นี่นึกถึงหน้าพี่หลิงเลยแล้วตาสระอีบอก yummy yummy นะจ๊ะ เป็นไงเป็นไง เลิศจ้าเลิศเลิศเลิศนะ ไหน โอ้ยสวย นะคะน่ารักจะกินลงไหมเนี่ยจะกินลงไหม นะ อันนี้เขาบอกนะบ้านบีบีอูตบท้ายที่ว่า ได้ส่งนะคะคลิปสถานที่จริงมาอยู่ตรงนี้แล้วดอกไม้เงินและกำแพงเงินเปล่งประกายระยิบระยับภายใต้แสงไฟ ช่อดอกไม้แต่ละช่อเปี่ยมไปด้วยความรักและกำลังใจจากใจจริงของพวกเรา แม้ว่าการออกแบบบางส่วนจะต้องถูกระงับเนื่องจากสถานที่จัดงานมีข้อจำกัดแต่ความรักของเราไม่เคยจางหายนะจ๊ะ มันสวยงามจริงๆจริงๆขอย้ำว่าจริงๆ ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมสนับสนุนในครั้งนี้ช่วงเวลาอันสดใสนี้เป็นของพวกเราทุกคนเย้ เย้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 เอหยุดเลยยุคไหนมาอีกแล้วเย้เย้ก็มานะคะ จบไปบ้านบีบีอูจ้าปรบมือจ้า นะจ๊ะและตามธรรมเนียมปฏิบัติค่ะนะคะพี่หลิงยังมีอีกหนึ่งบ้านที่จริงกับบ้านเดียวนะจ๊ะมาดูกันจ้ะอันนี้บ้าน CN ค่ะบ้าน CN นี่หลาย part คุณ ใครจะพักทานน้ำอะไรไปพักได้เลยนะคือยาวมากมีหลาย part มากเลยของบ้าน CN คือรู้เลยว่า จัดเตรียมมาด้วยหัวใจ นะจ๊ะ ทุกคนแหละก็จัดเตรียมมาด้วยหัวใจแต่แบบนี่รู้เลยอ่ะคือเขา เดี๋ยวนะเขาทำมาหลาย part มากเลยเลยต้องค่อยๆดูนิดนึงนะเดี๋ยวเอค่อยๆเปิดแป๊บนึง เป็นไงคะ เอาจริงๆตอนที่เอหาข้อมูลครั้งแรกเอยังเหนื่อยเลยอะนี่ขนาดเราไม่ได้ทำอะไรนะแค่หาข้อมูลแล้วคุณคิดดูคนที่อยู่หน้างานที่เขาเตรียมงานประสานงานข้ามประเทศอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเหนื่อยกันขนาดไหนขนาดเรามานั่งแบบไล่เรียงของขวัญนะที่เขาจะเตรียมให้พี่ตะวันพี่หลิงอะเรายังเหนื่อยเลยอะเหนื่อยไม่เหนื่อยเดี๋ยวคุณฟังจบแล้วคุณมาบอกเอหน่อยว่าคุณเหนื่อยป่ะแต่เอเต็มข้อมูลเอยังเหนื่อยเลยล่ะอ่ะอารัมภบทมายาวเกินไปเข้าเรื่องได้เรียงเออ่ะอันนี้ข้ามนะคะมาถึงบ้าน CN บ้านเดี่ยวพี่หลิงอีกหนึ่งบ้านที่สำคัญมากๆนะจ๊ะมาดูเลยจ้ะเขาบอกว่าอันนี้จะให้เป็น กล่องเงินสดที่เป็นตัวอักษรเรืองแสงด้วยอ่ะเข้าใจป่ะ ไม่เข้าใจ A คืออะไรคือในกล่องเงินอ่ะเขาจะสะกดเป็นคำว่ากล่องเงินอันนึงก็มีตัว T ตะวันอ่ะกล่องเงินอันนึงมีตัว T กล่องเงินอันนึงมีตัว A อย่างเงี้ย T A W A N ก็ทั้งหมดก็จะมี5กล่อง กล่องเงินสดนะข้างในเป็นเงินสดนะเธอนะจ๊ะกล่องเงินสดอันเนี้ยเดี๋ยวตามธรรมเนียมปฏิบัติเราต้องอ่านโครงกลอนก่อนจ้ะถึงเขาจะเป็นบ้านเดี่ยวคนละบ้านแต่เขามีธรรมเนียมปฏิบัติของบ้านเดี่ยวพี่หลิงนะ ไหนมาดูซิ สะกดชื่อตะวันด้วยแสงโอ้ เขามีความหมายนะคุณ สะกดชื่อตะวันด้วยแสงเห็นไหม T A อะไร W A N เขาติดหลอดไฟไว้ด้วยอ่ะ เหมือนกับเส้นเรื่องหัวใจของฉัน แสดงออกมาตั้งแต่ต้นจนจบก็ only you เท่านั้น ความคมกริบจะสวมมงกุฎให้กับเธอจากหลิงหลิงควองนะคะ สุดยอด สะกดชื่อตะวันด้วยแสงนะ คิดได้ไงเนี่ย โคตรล้ำลึกมีความหมายนัยยะแอบแฝง โรแมนติกโคตรๆนะ ขออภัยนะ หากใช้คำไม่สุภาพนะ โรแมนติกโคตรๆนะคะ เขาบอกกล่องเงินนะคะ แล้วสะกดชื่อพี่ตะวันเรืองแสงอันเนี้ย ทั้งหมดนะคะ เป็นเงินทั้งสิ้น 177,550 บาทจ้า ขอให้ซีรีส์ Only You นะคะ ราบรื่นและเริ่มต้นออกอากาศไปได้ด้วยดีนะคะ Only You EP แรกนั่นนะ กล่องเงินตัวอักษรพี่ตะวันเรืองแสง 177,550 บาทจะปรบมือจ้า อันนี้แค่นะ part แรกของเงินสด คือเขามี part food support part เงินสด part อะไรอย่างเงี้ยนะ นี่ part แรกของเงินสดผ่านไป มาดู part ถัดไปค่ะ เงินสดให้อะไรมา เดี๋ยวขอดูกับโครงกลอนก่อน จะโครงกลอนเดียวกันเปล่า เมื่อกี้บ้านบีบีเขาโครงกลอนเดียวกันหมด แต่เท่าที่เอดูรู้สึก CN จะแต่ละอันก็คือโครงกลอนไม่เหมือนกันเลยนะ โรแมนติกนะ เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ ไหนดูซิ อันนี้เขาบอกว่าเขาจะทำเป็นในสไตล์ เดี๋ยวเอดูนิดนึงนะ เป็นกล่องเงินอีกเหมือนกันค่ะ มีช่อดอกไม้เงิน แล้วก็แบ่งออกเป็น2ส่วน มีช่อดอกไม้เงินกับกล่องเงินสดนะคะ ในส่วนตรงนี้ก็เป็นแสนอีกเหมือนกัน เดี๋ยวมาดู มันมี2 part อันนี้โครงกลเขาคือ หมัดเตะรุนแรงดุจสายลม ยิ้มให้อย่างอ่อนโยนราวกับแสงสว่าง ซีรีส์เรื่องใหม่เปิดตัวแล้ว หวังว่าเรตติ้งจะดี ให้เท่ากับการเคลื่อนไหวของเธอนะจ๊ะหลิงหลิง นั่น นะ โอ้ อันนี้เขานี่เธอ เขาแบบว่า โครงกลอนไม่ซ้ำในแต่ละ part มาดูกันหน่อย เขาบอกว่าในส่วนของดอกไม้เงินที่เป็นช่อเนี่ย มันก็จะมี เดี๋ยวนะ มี2อย่าง มี2ช่อ ช่อแรกเนี่ยมูลค่า 23,880 บาท ช่อเงินที่2คือ 36,300 บาท นะ แล้วก็ทำเป็นกล่องดอกไม้เงินสดอีก2กล่อง แต่ละกล่องไม่เท่ากันค่ะ กล่องแรกเนี่ยมูลค่า 17,460 บาท กล่องดอกไม้เงินอีกกล่องที่2เนี่ยจะมูลค่า 36,800 บาท แล้วเขาก็จะขอขอบคุณแม่ๆแต่ละคนเลยนะ เพราะว่าแม่แต่ละคนก็คือ support มาแต่ละช่อแต่ละกล่องอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกครั้งนี้เขาจะอธิบายละเอียด detail เยอะยิ่งกว่าครั้งไหนเลยนะ ว่าแบบแม่คนนี้สนับสนุนช่อนี้ แม่คนนี้สนับสนุนช่อนี้ ก่อนหน้านั้นมีทำมาบ้างแล้ว ครั้งนี้ก็ทำเหมือนกันแยกแยะให้ละเอียดเลย จะได้ไม่ค้างคาใจกันเนาะ ตรงเนี้ยในส่วนของ part นี้ทั้งช่อดอกไม้เงินที่มือถือได้ แล้วก็เป็นกล่องเงินเนี่ยมูลค่าทั้งหมดนะ 114,440 บาท อันนี้ถือว่าเป็น part 2ของเงินสดนะคะที่เขาเตรียมไว้ให้พี่หลิง เหนื่อยยังคะเหนื่อยยังยังเลยเอป่ะงั้นมา part 3ของเงินสดกันค่ะ อันนี้ก็เลิศอันนี้ก็เลิศเดี๋ยวนะ อันนี้ไหนมาดูโครงกรเขาก่อน เขาบอกว่า ไหน โครงกลอนนะ ไม่ต้องดูย้อนหลังเพื่อเป็นการยืนยันนะ เพียงแค่คุณต้องการ เราจะมาถึงให้เร็วกว่าแสง ประมาณว่ามันมีเพลงพี่เบิร์ดอยู่ เอ๊ะอย่า จะไปหาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างตรงกับเพลงนี้เลย โครงกลอนที่เขาเขียนเนี่ยนะเขาบอกว่าไม่ต้องหันหลังไปดูย้อนหลังเพื่อเป็นการยืนยัน ขอให้เธอบอกมาว่าเธอต้องการฉัน ฉันจะมาให้ไวกว่าแสงมาหาเธอนี่แหละนะ ตรงกับเพลงพี่เบิร์ดนั้นเลยนะ ใครรู้เพลงเต็มๆช่วงนั้นอะอะไรขอเพียงส่งเสียงมา นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะขอเพียงส่งเสียงมา จะไปหาจะไปในนี่ตรงกับโครงกรนี้เลยจริงๆนะเขาบอกแค่พี่หลิงนะบอกว่าต้องการอ่ะ ฉันจะมาถึงพี่หลิงให้ไวกว่าแสงอีก โอ้โหคุณ รักของเขานี่รัก speed เลยนะ รักที่เต็มไปด้วย speed แรงกล้า ขอให้พี่หลิงส่งเสียงมาเลยจ้า ซีรีส์เรื่องใหม่เริ่มต้นขึ้นแล้วนะ ยังไงหลิงหลิงก็ยังคงเป็นตัวเอกที่จะต้องได้รับการปกป้องและดูแล take care และห่วงใย อันนี้เอเติมเอง ประมาณนี้คุณเอไม่ได้เวอร์เกินไปหรอก ความหมายเขาประมาณนี้ part นี้จะเกี่ยวกับเพลงพี่เบิร์ดค่ะ ไม่ใช่แล้วเอ ประมาณนี้ เขาบอกอันนี้ใหญ่หน่อย เขาบอกว่าเป็นกำแพงเงินนะกำแพงเงินแต่มูลค่าอยู่ที่ 68,800 บาท ขอขอบคุณแม่ๆมาวานอะไรอย่างเงี้ยนะก็ขอให้ผลงานผ่านไปด้วยดีนะคะ และ Only You ขอให้เรตติ้งสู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 งต่อไปเรื่อยๆเลยจ้า ครับกำแพงเงิน part นี้ part ของเพลงพี่เบิร์ด 68,800 บาท ปรบมือ เหนื่อยยังคะ ยังไม่เหนื่อย แต่จะเหนื่อยตรงฟังเอร้องเพลงนี่แหละ เดี๋ยวใจเย็นนะ <laughs> part ถัดไปเห็นไหม part เงินสดทั้งนั้นนะเนี่ย ไม่รู้ part ที่เท่าไหร่แล้วของเงินสดอะ part ที่4ละมั้งของบ้าน CN นะ มาดูกันจ้ะ อันนี้จะเป็นกล่องเงินที่เป็นตัวอักษรนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนะ เป็นกล่องเงินตัวอักษร น่าจะสะกดว่า LING อ่ะ และเนื่องจากพี่หลิงอ่ะ จริงๆไม่ได้ชื่อพี่หลิงอย่างเดียว ชื่อพี่หลิงหลิงนะคะ พอมันมีหลิงหลิง มันก็เลยแต่ละกล่องอ่ะ มันจะ LING มันก็เลยต้อง LING เบิ้ลคูณ2 คุณเข้าใจปะ กลายเป็น8ตัวอักษร แล้วก็มีหัวใจด้วย โอ้โห อันนี้ถ้าจะเยอะ คือหลิงหลิงแค่4ตัวอักษรไม่พอ ต้องหลิงหลิงของแท้ต้องหลิงหลิงเบิ้ลเข้าไปก็8ตัวอักษรใช่ปะ แล้วแต่ละหลิงหลิงเนี่ยยังมีหัวใจอีก ก็เลยเอาหัวใจไปอีกอย่างละดวง หลิงก็ดวงหนึ่ง หลิงก็ดวงหนึ่ง กลายเป็น10กล่อง โดยประมาณนะ ถ้าให้เอดูจากรูปนะ ตรงนี้นะ ประมาณนั้น ประมาณนั้น ไหน 10กว่ากล่องละมั้ง แล้วมันก็มีกล่องที่แบบเขียนอวยพรอะไรอีกอะ ก็10กว่ากล่องอะ นะ ก็ประมาณว่าหลิงหลิงนะคะ อ๋อ เขาเรียงอย่างนี้ หัวใจก่อนใช่ป่ะ แล้วก็หลิงหลิง แล้วก็หัวใจ ก็10อะเนาะ แต่อีกอันนึงเหมือนมันเป็นกล่องข้อความด้วยอะ นะ ใครไปหน้างานก็ไปสังเกตดูได้ เขาให้เรา ให้คนธรรมดาเข้าไปดูด้วยได้ไหมคะ เอก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับเงินเงินทองทองอะ เข้าไปได้ไหมคนธรรมดา หรือว่าไม่ได้มันเงินเงินทองทอง ไม่รู้เนาะ อ่ะ มาดูกันหน่อยค่ะ อันนี้จะตรงกับเพลงพี่เบิร์ดอันไหนอีกหรือเปล่า ไม่รู้ <laughs> ลุ้นกันละสิ ใช่ ลุ้นว่าเออย่าร้องเลยนะ เขาบอกว่าความจริงและเรื่องราวเชื่อมโยงกันตามบทละคร คุณเข้ามาท่ามกลางเงามืด เคาะกระดานหมากรุกแห่งโชคชะตา ปืนและดอกกุหลาบ นะ เขาบอกทุกท่านสบายใจ คือพวกเราคุณทุกท่านสบายใจ ก็คือปืนกับกุหลาบมาด้วยกันนะคะ เขาบอกว่ากล่องเงินอันเนี้ยจะเป็นอักษรที่เต็มไปด้วยความรัก ได้รับการออกแบบนะ โดยใช้คำว่าหลิงหลิงนี่แหละ LING LING ที่เอบอกเป็นคำหลักนะ แล้วก็ใช้กล่องเงินน่ะ10ใบเพื่อแสดงความรักอันลึกซึ้งที่เรามีต่อหลิงหลิง ก็อย่างงั้นก็คือ10กล่องอะเนาะ หลิงหลิงใช่ป่ะ LING 2ครั้งก็8ตัว แล้วก็มีหัวใจอีก2ดวงก็10กล่อง เขาบอกว่า อ๋อ 11 กล่องค่ะคุณ มันมีกระปุกที่เป็น8ตัวอักษร LING LING อย่างเงี้ย 8 ตัวใช่ป่ะ มูลค่ากล่องละ 18,640 บาท แล้วมันก็มีกล่องเงินที่เป็นรูปหัวใจอีก2ดวง 2กล่องเนี้ย 77,600 บาท แล้วมันยังมี กล่องเงินอีกอันนึงทำเป็นรูปผีเสื้อนะคะ อีกหนึ่ง เอ๊ะ ทำเป็นรูปผีเสื้อด้วยเหรอ คิดดีไม่ได้แล้วไหนดูซิ เขาบอกทำเป็นรูปผีเสื้อด้วยไหนเอดูหน่อย เรื่องนี้ต้องขยายไหนผีเสื้อยังไง ขอดูหน่อยนะ เอดูไปเลยผีเสื้ออะไรอ่ะ เราก็อยากรู้ อยู่ไหนแล้วอ่ะรูปอ่ะ ไม่รู้แหละ เขาบอกเขาทำเป็นรูปผีเสื้อหาไม่เจอแล้ว เดี๋ยวถ้าเจอคุณก็จะได้เห็นเหมือนกับเอแล้วกันนะ เดี๋ยวเอจะขยายให้ดูถ้าเจอนะ แต่ถ้าไม่เจอก็ลองไปหาดูแล้วกันนะคะ หรือว่าใครไปหน้างานก็มาฝากบอกได้ ไหน ใช่ผีเสื้อไหม จริง เขาบอกว่าผีเสื้อว่ะ มีนัยยะอะไรหรือเปล่าเอ ไม่รู้สิ 1กล่องนะ แต่กล่องเนี้ย ถือได้ว่ามูลค่าเงินนะ กล่องเดียวแต่มูลค่าไปถึง 48,520 บาท กล่องนี้น่าจะเป็นกล่องที่ใหญ่ที่สุด เพราะฉะนั้นใน part เนี้ย หลิงหลิง love แล้วก็มีผีเสื้อเนี่ย ยอดเงินคือทั้งหมด 214,760 บาท ในส่วน part นี้ถือว่าใช้เงินนะคะ มูลค่าเยอะสุดเลย ขอให้การแสดงซีรีส์ Only You ราบรื่นและได้รับคำวิจารณ์ดีๆด้วยนะครับ อวยพรตลอดนะจ๊ะ ผ่านไป ผ่านไป เหนื่อยยังคะ ยังเลยเอ แค่แฮกแฮก อ่ะ ถ้าแค่แฮกแฮกมาต่อกันอีก โห เยอะจริงอ่ะ ใช่ใช่ใช่ อันนี้เขาซอยยิบเลยนะคะ บ้าน CN ซอยยิบเลยค่ะ แต่ว่าซอยยิบเขาแต่ละอันก็มีมูลค่านะคุณ ไหน เดี๋ยวนะ ก็คุณบอกยังไม่เหนื่อยมา ไม่เหนื่อยก็ตามกันมา อันนี้ เขาเรียกว่าเป็นโปรเจกต์กำแพงเงินป่ะ เดี๋ยวนะ ก็น่าจะเป็นกำแพงเงินอีกอันหนึ่งนะ อันนี้น่าจะใหญ่หน่อย มาดูกำแพงเงินอันนี้ อันนี้ part สุดท้ายแล้วนะคะ ของโปรเจกต์เงิน โดนึกว่าเยอะกว่านี้ เฮ้ย นี่ก็เยอะมากแล้วนะ part นี้ก็5 เป็น part ที่5ของเฉพาะเงินสดนะ เขาบอกว่า เมื่อ เฟืองอะ เมื่อเฟืองอะ เฟืองที่เวลาถ่าย คล้ายๆงานซีรีส์อะ สมัยก่อนอะ ฟันเฟืองอย่างนั้นอะ เมื่อเฟืองฉายภาพ นะคะ แห่งโชคชะตา ลูกบิดหมุนล้อเพลาได้อย่างแม่นยำ เท่า เปรียบ เขาบอกเท่ากับการปรับเทียบปืนที่ใช้ในการต่อสู้ ระหว่างจุดแสงที่กระโดดทุกเฟรม คือมหากาพย์แห่งการปกป้อง ก็คืออันนี้จะพูดใน LINE Action ของพี่หลิงนะ ตั้งตารอมากเลยทุกวันนะคะ ที่จะได้เห็นตะวันนะ ใช้ตัวเองเป็นโล่กำบัง เพื่อเพิ่มมิติใหม่ให้กับ story เรื่องนี้ได้ยังไง ครั้งนี้นะคะ ก็เลยได้แรงบันดาลใจมาจากธีมของ โปรเจคเตอร์แล้วก็ภาพนิ่งของหลิงหลิง ก็เลยถูกพิมพ์ลงบนฟิล์ม ทุกเฟรมล้วนซ่อนเร้นพลังของเรื่องราวอันบริสุทธิ์ หวังว่าตัวละครใหม่อันนี้ตะวันจะร่วมเดินทางไปกับคุณ และใช้เวลาช่วงซัมเมอร์ที่แสนสุขนี้ไปกับพวกเราทุกคน ก็คืออันนี้เอาธีมเป็นแบบว่าฟิล์มนะคะ ที่เกี่ยวกับบทแอคชั่นพี่หลิงในแอคชั่นท่าต่างๆนะ ก็มันเป็นซีรีส์เปิดตัว Only You อะคุณ ใช่ไหม แล้วอันนี้เป็นบทบาทใหม่ที่พี่หลิงภูมิใจนำเสนอในด้านแอคชั่นที่พี่หลิงไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อน แล้วก็ทุ่มทุนไปเรียนอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เห็นคุณค่าตรงนี้กัน ก็เลยทำออกมาเป็นแผ่นฟิล์มอย่างนี้เลย เป็นเนี่ยกำแพงเงินโปรเจกต์อย่างนี้นะคะ เขาบอกว่าโครงการนี้ใช้เงินไปทั้งสิ้น 162,900 บาทนะ โปรเจกต์นี้ขอขอบคุณนะคะ Chinese Angel Golden Retriever ทุกท่าน ขอให้ Only You ประสบความสำเร็จอย่างราบรื่นนะคะ ในส่วนของเงินจบไปแต่อาหารยังไม่จบค่ะ มา นะ อิ่มท้องกันหน่อยมะ จะอิ่มเหรอดูภาพก็อาจจะอิ่มได้มาค่อยๆตามกัน อันนี้มาในส่วนของ Food Support ของบ้าน CN พี่หลิงค่ะ บอกว่ามื้ออาหารสนับสนุน Food Support ในครั้งนี้ ถูกส่งมอบอย่างตรงเวลาและส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่ไปแล้ว เริ่มต้นด้วยมื้ออาหารสุดทรงพลังนี้ ความรักและพลังถูกเก็บเอาไว้ด้วยกัน เต็มไปด้วยพลัง ขอให้วันนี้เป็นวันที่อาจจะยุ่งวุ่นวายกับการทำงานแค่ไหน แต่ใดๆหลิงหลิงต้องดูแลตัวเองให้ดีๆ รับประทานอาหารให้อิ่มๆ การทำงานมันยากลำบากยังไง แต่เธอก็ต้องเติมพลังนะหลิงหลิง นะคะ ไหน <laughs> เขาบอกว่า เขาเรียกตัวเองว่าเสี่ยว CN ก็น้อง CN น่ะนะ เขาเรียกตัวเองว่าน้อง CN เห็นแล้วร้องไห้เลย กุ้งมังกรก็ย่อย มีเนื้อ มีข้าวผัด มีเสี่ยวหลงเปา มีทาร์ตไข่ใดๆเยอะมากนะ เห็นแล้วน้ำตาจิไหล อะไรประมาณเนี้ยนะ น้อง CN น้ำตาจิไหล ก็เนี่ย หน้าตาน่าทานนะคะ ก็เรียกว่าไงก็ต้องบอกได้คำเดียวว่าดีใจด้วยกับพี่หลิงนะคะ แม่ๆนะคะ ยังคงให้การสนับสนุนอย่าง เต็มที่เต็มเหนี่ยว มีเท่าไหร่ให้หมดนะคะ ถ้าพี่หลิงจะเอาอะไรขอให้บอก แล้วเขาจะมาหาเลยทันที ความเร็วนี่ไม่ต้องพูด เขาบอกเลยว่าไวกว่าแสงนะคะ พี่หลิงเชื่อไหม พี่จีนี่เขาพูดอะไรเขาทำตามที่พูดนะ สัญญาต้องเป็นสัญญา เขาสัญญากับพี่หลิงแล้วนะ พวกเราต้องเป็นสักขีพยานด้วยนะ เสี่ยว CN ก็คือน้อง CN เขาบอกแล้วนะ เมื่อไหร่ที่พี่หลิงเรียกหาเขาจะมาให้ไวยิ่งกว่าแสงนะ เป็นการรับประกันแล้วว่ารักนี้ไม่มีเสื่อมคลาย นั่น เดี๋ยวนะคะ เกี่ยวกับซีรีส์ EP 1 ที่นะผ่านไปแล้ว เดี๋ยวรอดู feedback คือพวกเราคนรักหลิงออมก็จะต้องบอกว่า โอ๊ยสนุกดูดิอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น อันนี้เป็นของแน่อยู่แล้วใช่ไหม เดี๋ยวเอลองดูว่าทางเมืองนอกอ่ะเขา feedback ยังไงอะไร เดี๋ยวมีอะไรเด็ดๆสระตีเดี๋ยวจะมาบอกในคลิปหน้าแล้วกัน เดี๋ยวขอไปหาข้อมูลน่าสนใจก่อนลองดูกันนะ ก็ไม่รู้จะมีหรือเปล่า อยากจะรู้ feedback ของคนเมืองนอกเหมือนกันนะคะว่าเขาว่ายังไง หรือถ้าโชคช่วยนะ ก็จะรู้ feedback จากคนนอกด้อม ใช่ไหมเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าคนนอกด้อมเขาดูแล้วเขารู้สึกยังไง ถ้าโชคดีหาเจอจะเอามานะมาแบ่งปันกัน ก็ลองดูแล้วกันว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเอจะนำเสนอเรื่องอะไรนะคะเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ขอเป็นวันที่ดีของทุกท่านอิ่มเอมเปรมปริ่มกันไปเลยนะ นะจ๊ะ โอ๊ยปลื้มปิ่มนะเสมือนตัวเองได้เลยอะทั้งหมดเนี้ยวันนี้ที่พูดมาเอาเป็นว่าท่านไหนที่ดูคลิปนี้พร้อมกันกับ A รวมทั้ง A ด้วยอวยพรให้ตัวเองด้วยขอให้ทุกท่านที่ได้ดูคลิปนี้นะคะเห็นกองเงินกองทองอาหารอิ่มอุ่นอร่อยอย่างเงี้ยขอให้ทุกท่านได้กลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าพันทวีเหมือนคลิปนี้ที่ A เอาภาพมาประกอบแล้วกันตามพี่หลิงไปด้วยนะคะพี่หลิงนำเราตามค่ะขอให้ได้นะเท่าๆกับพี่หลิงเลยเราพูดจาเอาฤกษ์เอาชัยไว้ก่อนนะคะเสพเข้าไปเยอะๆกองเงินกองทองอย่างเงี้ยมีแต่เรื่องราวดีๆโอเคนะจ๊ะไปจ้ะจับมือกันรวยจ้ะโอเคไปแล้วบ๊ายบาย